สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละนะคะอ่ะวันนี้จะเป็นในแบบฝึกหัดที่ สี่จุดห้า นะคะ เป็นแบบไหนนั้นเรามาดูกันได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละนะคะ มาดูตัวอย่างก่อนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่า พิมพ์ขายเก้าอี้ให้ต้าราคา สองพันหกร้อยหกสิบ บาทนะคะ ขาดทุน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ พิมพ์ซื้อเก้าอี้ตัวนี้มาราคาเท่าไหร่นะคะ ทีนี้วิธีการคิดคิดยังไง คิดบอกว่าหาราคาขายเทียบกับทุน หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วหาทุนของเก้าอี้เมื่อขายไปในราคา สองพันหกร้อยหกสิบ บาทนะคะ ทีนี้เราต้องมาพิจารณาโจทย์ก่อน โจทย์ข้อนี้บอกว่าขายขาดทุน ยี่สิบสี่ บาท แสดงว่าทุนของเก้าอี้เนี่ย ทุนของเก้าอี้ หนึ่งร้อย บาท ขายขาดทุน ยี่สิบสี่ บาท แสดงว่าเราขายเก้าอี้ไป หนึ่งร้อย ลบ ยี่สิบสี่ เท่ากับ เจ็ดสิบหก บาท นั่นเองนะคะ ต่อมาเราก็สามารถเทียบบัญญัติไตรยางศ์ที่คุณครูแหวนสอนปกติได้เลยนะคะ ก็มาบอกว่าถ้าขายเก้าอี้ราคา เจ็ดสิบหก บาทนะคะ จากทุน หนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้าขายเก้าอี้ หนึ่ง บาท จากทุนเศษ หนึ่งร้อย ส่วน เจ็ดสิบหก บาทนะคะ ถ้าขายเก้าอี้ราคา สองพันหกร้อยหกสิบ บาท จากทุน สองพันหกร้อยหกสิบ ไปคูณกับเศษ หนึ่งร้อย ส่วน เจ็ดสิบหก เท่ากับ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ดังนั้นพิมพ์ซื้อเก้าอี้ตัวนี้มาราคา สามพันห้าร้อย บาท ตอบ สามพันห้าร้อย บาท เป็นตัวเลขไทย ทีนี้เราต้องมาพิจารณาก่อนนะคะ ถ้า ถ้าโจทย์บอกว่าให้มาขาดทุน แสดงว่าเรามีเงินอยู่ หนึ่งร้อย บาท เราขาดทุนไปอ่ะเราขาดทุนไป ยี่สิบสี่ บาท แสดงว่าเราขายไปในราคา เจ็ดสิบหก บาท ถ้าโจทย์กำหนดบอกว่าถ้าได้กำไร ยี่สิบ บาท หมายความว่าอ่ะเรามีเราเราเรามีทุนอยู่หนึ่งร้อยบาท แต่เราได้กำไร ยี่สิบ บาท แสดงว่าเราขายไป หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็เอามาบวกกัน ถ้าเป็นขาดทุนเนี่ยเราเอามาลบ ถ้าเป็นกำไรเราจะเอามาบวกนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดที่ สี่จุดห้า ขึ้นมานะคะ สี่จุดห้า หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู สี่จุดห้า หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ จะมีข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะคะ แต่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อที่สาม กับข้อที่สี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูแหวนจะให้นักเรียนทำมาส่งคุณครูแหวนหนึ่งหน้านะคะ ถ้าจบข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้ว นักเรียนก็ค่อยทำข้อที่สาม ข้อที่สี่ ส่งคุณครูแหวนนะคะ ในไลน์ส่วนตัวครูแหวนนะ ทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองก่อนนะคะ วิธีการทำข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่าร้านเฟอร์นิเจอร์ขายเตียงนอนราคา หนึ่ง หมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะคะ ได้กำไร สามสิบห้า บาทนะคะ ร้านค้าลงทุนซื้อเตียงนอนราคาเท่าใด แสดงว่าทุนของเตียงนอนเนี่ยหนึ่งร้อยบาท เราไปขายได้กำไร สามสิบห้า บาท แสดงว่าร้านเฟอร์นิเจอร์ขายเตียงนอนก็เอาหนึ่งร้อยไปบวกกับ สามสิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นั่นเอง แล้วเราก็ค่อยมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะอ่ะมาดูวิธีการทำนะคะ หนูก็เขียนได้เลย อ่ะทุน ขออนุญาตเปลี่ยนสีนะคะ ทุนของเตียงนอน หนึ่งร้อยบาท ขายได้กำไร สามสิบห้า บาท นะคะ แสดงว่า ร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ ขายเตียงนอนราคา ก็เอาหนึ่งร้อยไปบวกกับกำไรสามสิบห้าบาทนะคะ เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ต่อมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยค่ะ ถ้าขายเตียงนอนราคา ถ้าขาย เตียงนอนราคา อ่าขายไปเท่าไหร่ ขายไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ จากทุนอ่าจากทุนก็คือหนึ่งร้อยบาทนะคะ เทียบอีกบรรทัดหนึ่ง ถ้าขายเตียงนอนราคา ถ้าขาย เตียงนอนราคา หนึ่งบาทนะคะ จากทุนอ่ะจากทุนก็คือเอาตัวนี้ค่ะหนึ่งร้อยไปส่วนกับหนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่ะเศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยสามสิบห้าหน่วยเป็นบาทนะคะ ต่อมาเราขายเตียงนอนไปเท่าไหร่นี่เลย จากโจทย์เลยขายเตียงนอน เราขายเตียงนอน หนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยบาทนะคะ จากทุนอยากรู้ว่าทุนกี่บาทที่เราได้กำไร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอา หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ตั้งนะคะ ไปคูณด้วยเศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ บรรทัดสุดท้ายเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้นอ่ะร้านค้าลงทุนอ่ะร้านค้าลงทุน ซื้อเตียงนอน ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ตอบเป็นตัวเลขไทย ตอบตอบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะไปดูกันข้อที่สองนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูกันข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองบอกว่าอ้นขายจักรยานให้การราคา หกพัน บาทนะคะ ขาดทุนร้อยละ ยี่สิบห้า อ้นซื้อจักรยานคันนี้ราคาเท่าไหร่ แสดงว่าราคาราคา หกพัน บาทเนี่ยเราขาดทุนไป ยี่สิบห้า ร้อยละ ยี่สิบห้า แสดงว่าเราอยากรู้ราคาจริง แสดงว่าทุนของจักรยานเนี่ยหนึ่งร้อยบาท แต่เราขาดทุนไป ยี่สิบห้า บาท แสดงว่าเราขายให้อ้นไปเท่าไหร่นะคะ ก็คือเอาหนึ่งร้อยไปลบกับ ยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะคะ หนูสามารถเขียนได้ว่าทุนของจักรยานนะคะ ทุนของจักรยานนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ้นขายขาดทุน อ้นขายขาดทุน ยี่สิบห้า บาทนะคะ แสดงว่า อ่ะ แสดงว่า อ้นขายจักรยานราคา อ้นขายจักรยาน ราคา ก็เอาหนึ่งร้อยไปลบกับ ยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ แล้วเราก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าถ้า อ่ะ ถ้าขายจักรยานราคา ถ้าขายจักรยาน อ่ะ จักรยานราคา เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ จากทุน อ่ะ เจ็ดสิบห้า บาท จากทุน หนึ่งร้อย บาทนะคะ บรรทัดต่อมาเลย ถ้าขายจักรยาน ราคา หนึ่ง บาท อ่ะ จากทุนก็ถ้า หนึ่ง บาทก็คือเอาเศษ หนึ่งร้อย ไปส่วนกับ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ แต่เราขายจักรยานไปเท่าไหร่ตามโจทย์เลย จากขายจักรยาน ขายจักรยานราคา หกพัน บาทนะคะ จากทุนอยากรู้ว่าจากทุนเท่าไหร่ หนูก็เอา หกพัน นะคะ หกพัน คูณเศษ หนึ่งร้อย ส่วน เจ็ดสิบห้า เท่ากับ อ่ะ ได้ไปทั้งหมด แปดพัน บาทนะคะ แสดงว่าทุนจักรยานเนี่ย แปดพัน บาท แล้วก็ได้บอกได้แล้วว่าดังนั้น อ่ะ อ้นซื้อจักรยานคันนี้ราคา อ้นซื้อ จักรยาน คันนี้ ราคา ราคาทั้งหมด แปดพัน บาทนะคะ ตอบ แปดพัน บาทเป็นตัวเลขไทย ตอวต แปดพัน บาทเป็นตัวเลขไทย อ่ะ ทีนี้เหลือข้อสามกับข้อสี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูแหวนจะให้เด็กๆอ่ะทำส่งคุณครูแหวนนะคะ ส่งแล้วทำส่งภายในห้องนะลูก ทำส่งเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วถ่ายส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูแหวนตั้งแต่ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้า ถึงหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ